ว้าว Ragnarok The New World นะครับ เกมที่กำลัง test อยู่ ทีมงานใส่ใจผู้เล่นเป็นอย่างมาก หน้าจอที่เห็นต่อไปนี้เป็นหน้าจอของ Discord Official ของ Ragnarok The New World เป็นทีมงานนะครับ มาตอบเองโดยเฉพาะเลยเราสามารถโพสต์ปัญหา โพสต์ข้อแนะนำอะไรก็ได้ที่เราอยากเสนอให้เกม และเกมรับทราบก็จะมีทีมงานมีแอดมินของ Discord Official Ragnarok The New World นะครับมาตอบทันทีเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างคำถามที่ผมได้ถามแล้วก็ได้ชื่นชมเกมนี่ผมได้โพสต์ลงใน Discord Good thing and suggestion from my experience ภาษาไทยอ่ะฟอนต์มันค่อนข้างที่ใหญ่ไปหน่อย ยังไม่ได้จัดการเป็นระบบระเบียบหรือเปล่านะครับ แล้วก็มี CP เนี่ยปิดได้ไหม เพื่อที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้แบบตัดสินใจได้เองนะครับว่าไอเทมชิ้นนี้ออกแมวอันนั้นอันนี้option ใหม่มาเนี่ยจะดีกว่าหรือแย่กว่าเดิมให้ผู้เล่นเป็นคนตัดสินใจเอง แล้วก็อันนึงครับ การฟาร์มเนี่ยมีโอกาสไหมที่จะปลดล็อก cap ให้ผู้เล่นเนี่ยได้ฟาร์มมีความอิสระมากขึ้น แล้วก็แข่งขันกันมากขึ้นนะทางทีมงานครับก็ตอบเลยครับผมนี่คุณมาร์กนะ มาตอบผมเลยนะฮะจริงๆมันมีอีกหลาย กระทู้มากเลยนะครับที่ผู้เล่นได้ถามเนี่ยทีมงานก็มาตอบหมดเลยนะครับผมแน่นอนสำหรับภาษาไทยเนี่ยเขาจะได้ทำการปรับปรุงแน่นอน refine ให้มันดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับค่า Combat Power เนี่ยมีการเอาออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเรื่องหนึ่งครับสำหรับเรื่อง monster ในการฟาร์มแต่ละวันเนี่ยทางทีมงานก็จะมีการพิจารณาปรับปรุงเพิ่มเติมแน่ๆในอนาคต แล้วก็สามารถปาร์ตี้ฟาร์มด้วยกันเนี่ยได้มีประสิทธิภาพอย่างมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างสำหรับการถามตอบทีมงานนะครับ มีอีกมากมาย นี่คือตัวอย่างของผม แล้วสำคัญครับมี Dev Feedback ด้วยตรงนี้การที่มีสรุปคำถามสาระสำคัญที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีความ balance ไม่ balance อาชีพอะไรยังไง Pay to win ไหมสรุปเป็น Dialog ให้อ่านง่ายๆ สั้นๆ แล้วเชื่อว่าในอนาคตต้องมีภาษาไทยด้วยแน่นอนนะครับ ก็พูดถึงตรงนี้เหมือนกันในเรื่องค่า power system หรือค่า CP เนี่ยครับเขาบอกเลยเปิดจริงนี่นะ will not include a power system ว้า เนี่ยแหละครับผมการใส่ใจการตอบคำถามผู้เล่นนะฮะมี Discord ให้เข้าก็อย่าลืมมาเข้า แล้วก็ผมแปะลิงก์ Discord Official และ Ragnarok The New World ไว้ให้เพื่อนๆมาเข้ามาอัปเดตพวกข้อมูลต่างๆ เขาจะอัปเดตมีปัญหาอะไรทาง Discord จะเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างทีมงานกับผู้เล่นครับแปะลิงก์ไว้แล้ว Description กดได้เลยครับ